วาร์ปเพย์บอยวาร์ป
โอ้ยเราเจอ GM แม่งสองตัวเลย
เอ๊ะใครเล่นเพย์บอยวาร์ปดิ
พี่อ้ำดิ
บอกให้แกวาร์ป
ก็บอกแล้ว
โอ้ยฮันนี่
พี่หน่วยหายตัวดีๆนะ
ต้องไปเล่นกับมันไม่ต้องไปสนใจล่าอย่างเดียว
เอายุนบุญอย่างเดียวนะ
เออไม่ต้องไปเล่นกับมัน
อยู่ไหนวะ
ทำไมยุนมุนรู้ว่าลุงนัวอยู่ไหน
มันรู้แล้วมันตีป่ะ
เอาท้าแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ขึ้นคำว่าท้าสงครามประสาทอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮันนี่ไปทางวาร์ปแล้ว ฮันนี่อยู่บ่อน้ำ ฮันนี่ตามป้าหน่อยไป
หน่อยหน่อยอย่าเข้าขอบน้ำครับไปข้างนอก
ออกไปออกไป เฮ้ยป้าหน่อยแกไม่รู้สิ ไปแล้วลุงไว้ระวังหนูบี ใครมีน้ำแช่แช่มันเลย มันตามลุงนวยไปแล้ว
ไอ้บอยมันนอนตายมาอยู่เนี้ย
หนูบีตามลุงนวยอยู่นะ แช่ได้แช่เลย หนูบียังคงตามอยู่ เอฟโฟตามแล้ว เอฟโฟตามลุงนวยแล้ว วินเนเฟอร์แช่หน่อย
ไหน มันแอบได้มิดชิดขนาดนั้นเชียว
เออ
มันหายตัวอยู่
เอา
อ้าว
ใครฆ่าใครฆ่า
ใครฆ่า ตรงไหนบำเลอบอกด้วย ไม่รู้ว่าตรงไหนอ่ะ แผนที่บอกพิกัด
ซ้ายขวาล่าง
ขวาล่างนะ
ใครนี่ตัวใครครับ
มันแอบเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
หายตัวถ้ามันอยากจะออกมามันก็ออกมาเองแหละ
ไม่มันหายตัวเราก็ต้องเห็นดิ
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งหาให้ตายหาไงก็หาไม่เจอ บินสักพักหนึ่งก็เจอมันเองอ่ะ
เอาเพย์บอยไปไหนแล้วเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวไปรีบไปช่วยดูตาคิงก่อนครับไปเคลียร์ตาคิงก่อนไปย้าย
เลยครับ
อันนี้เราชนะแล้วเหรอคะเนี่ย
ชนะแล้วจ้ะ
ชนะแล้วครับเดี๋ยว